สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การขอจัดเป็นหอยลายผัดพริกเผาค่ะเพื่อนๆ หอยตัวใหญ่ๆนะคะ ต้องจัดเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่การก็ล้างทำความสะอาดซื้อหอยสดมานะคะ เป็นหอยลายไซส์ใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การจะไปลวกน้ำหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อจะเอาพวกทรายเนี่ยออกนะคะ เผื่อเขาติดมาในตัวหอยเวลาผัดน่ะ เราจะได้ ทานไม่กรุบกริบกรุบกริบนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ได้ที่เราก็เอาหอยลายลงลวกเลยค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรารอให้หอยเขาอ้าสักครู่นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเนี่ย หอยเขาอ้าแล้วเราก็ค่อยช้อนตักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราลวกเพื่อจะเอาทรายในตัวหอยเขาออกนะคะ ทำความสะอาดสักหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ตะแกรงหรือตะกร้านะคะ ที่มีรูนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะเราต่อไปนะคะ เราก็ไปดูเลยค่ะ เครื่องปรุงวัตถุดิบของเราที่สำหรับทำหอยลายผัดพริกเผาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอันดับแรกก็คือหอยที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ1ถ้วยนะคะ กระเทียมสับค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใบโหระพาสดๆนะคะ เด็ดสัก1ถ้วยค่ะเพื่อนๆ ซอส หอยนางรมนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสนี่แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชอบใส่ก็ใส่ได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆ เอากระทะตั้งไฟนะคะ เรารอให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้เมื่อครู่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมนะคะ ให้เหลืองหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปผัดต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกเหลืองหอมก่อน ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอเหลืองหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกเผาของเราลงไปเลยค่ะ พอดีวันนี้พริกเผาของพี่การเอามาจากตู้เย็นนะคะ อาจจะแข็งลงไปสักนิดนึงนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้น้ำพริกเผาละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องปรุงก่อนที่เราจะเอาหอยลายลงไปผัดนะคะ ปรุงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย มีให้น้ำพริกเผาเขาแตกตัวนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ หอมทะลุจอเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เติมน้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ หรือซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ นะคะ ยีคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่หอยลายที่เราลวกไว้เมื่อครู่ลงไปผัดได้เลยนะคะ ผัดพริกเผานะคะ กับหอยลายนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำพริกเผาเขาเข้าไปในเนื้อหอย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ เราก็ใส่ใบโหระพานะคะ สดๆของเราไปเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ใบโหระพาสลบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผัดไม่เกิน3นาทีทานได้เลยค่ะ หอยลายแซ่บๆนะคะข้าวสวยร้อนๆสัก1จานนะคะ ฟินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เตรียมจานมาตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักหอยลายตัวใหญ่ๆนะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยดูสิ น้ำพริกเผาของเราเนี่ยสีสันสวยงามมาก หอยลายของเราก็ไซส์จัมโบ้เลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยลายผัดพริกเผาของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ